วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ กับผู้ชายน่ารักเสียงเพราะที่ชื่อคุณเท่ห์ อุเทนพรหมินทร์สวัสดีค่ะ
นิสัยดีครับ
เออนิสัยดีด้วยแหม อันนั้นรู้อยู่แล้วไงก็เลยไม่พูด <laughs> เออดีจริงว่ะเนี่ย
จริงครับ
จริงเหรอโอเคโอเค
มีคนบอกครับ
เหรอ
แม่บอก
แม่บอก
<laughs>
ต้องบอกว่าอย่างนี้ช่วงที่หายไปเนี่ยสุดท้ายเลยคือชุดไหนที่ทิ้งท้ายไว้ให้กับบรรดาแฟนๆทั้งหลายเนี่ย
อัลบั้ม เดี๋ยวนะฮะ
RS สิไม่ใช่ Warner Warner Warner
Warner ครับ Warner ครับกาสานาคา
กาสานาคาเพลงประกอบละคร
ครับผม ครับผมแต่ก็หลังจากนั้นเท่ก็มีโอกาสไปร้องเพลงประกอบละครให้พี่ไก่วรยุทธ์นะครับสู่ฝันนิรันดร
อ๋อสู่ฝันนิรันดรโอ้โห
จะกี่วันกี่เดือนกี่ปี
เออคนนี้ชอบร้องเพลงละครเนาะ
จะพบนี้
เพลงละครร้องเพลงละครเยอะมากเลยนะ
เป็นความโชคดีครับของเท่ที่ผู้ใหญ่เขาเล็งเห็นนะครับแล้วตอนนั้น
เขาเห็นนิสัยดี
พลาดเพลงละครของ
<laughs> เออ
Exact ไปเพลงหนึ่ง ดันไปเรียกค่าร้องแพงไปนิดนึงอยากจะขอโทษพี่บอยไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า ถ้าพี่บอยมีเพลงประกอบละครของ Exact เพราะๆจะให้ร้องนะครับร้องให้ฟรีก็ได้ครับ
อ๋อเหรอตอนนี้ร้องฟรีแล้วเหรอตอนนั้นเรียกเขาไปเท่าไหร่ละจ๊ะ
เรียกแพงไปพี่
อ๋อเหรอ
คือเขามีงบให้แหละแต่งบมันไม่เยอะครับผมร้องฟรีก็ได้พี่บอยแต่ว่า
อ๋อ เออเออ
ให้ค่าน้ำมันรถ
เออ
สัก100,000 ก็ได้
เอาโอ้โห
แซวเล่นครับ
แล้วเป็นคนชอบไหมเป็นคนชอบร้องเพลง
ชอบร้องเพลงละครนะครับคือหลายๆคนเขาจะ
ล่าสุดไม่ขอพี่ไก่เขาร้องอ่ะ
วัน
โอ้แซว
อ๋อนี่แหละฮะเรื่องแฝดเหรอฮะ
อะไร อะไรเรื่องอะไรนะ
แฝดนยะเหรอฮะ
อ๋อพูดเองนะเนี่ยพี่ไก่เขาทำหลายเรื่อง
เรื่องแฝดนยะ ก็เดี๋ยวมีครับพี่ไก่บอกว่าเดี๋ยวหา
อ๋อ
เพลงที่เหมาะสมได้แล้วจะให้ร้อง
อ่า อ่าอ่าจริงๆยังอยากร้องเพลงอยู่ใช่ไหม
พี่ไก่ก็ คือเรียกว่าการร้องเพลงของเทพมันเป็น อยู่ในสายเลือดนะครับครับผม
อืม คือมันต่างกันไหมเวลาร้องเพลงทั่วๆไปกับร้องเพลงละครนี่บางคนเขาต้องไปอ่านอะไรให้ละเอียดเลยนะถึงจะถ่ายทอด
คืออย่างนี้ฮะ สิ่งที่เท่ได้รับคำชมมาจาก คนที่ให้ร้องเพลงละครเนี่ยเขาบอกว่า เราร้องให้คนเข้าใจกับละครเหมือนกับว่าเราถ่ายทอดเพลง
อืม เนื้อเรื่องไปด้วยเลย
ให้ในเรื่องไปด้วยครับผมก็
อืม
เป็นความโชคดีที่เวลาร้องเพลงแล้ว มักจะหลับตาร้อง
จริงเหรอ
ในห้องบันทึกเสียง
วันนี้คุณแบบจินตนาการเรื่องราวไปด้วยใช่ไหม
ครับผม แล้วก็จะช้ามาก เพราะว่าลืมเนื้อ แล้วก็มักจะโดนด่าว่ามึงหลับตาทำไม คือบางทีแบบร้อง
<laughs> ให้มีมุกแล้วเนี่ยมีมุกแล้วเนี่ย
เอาท่อนอีกท่อนหนึ่งมาใส่อีกท่อนหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ครับผมก็
เรียบเรียงเรื่องให้เขาใหม่เลย
ใช่ครับ
ช่วงที่หายไปจากวงการทำอะไรบ้างคะ
ช่วงที่หายจากวงการไปช่วงนั้นเท่ไปเรียนหนังสือเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเรียนอยู่ 2 ปี
อืม อืม
นะครับไม่ได้รับงานเลยฮะ
เรียนคณะอะไรอ่ะ เรียนคณะอะไร
คือพลาดหวังจากดุริยศิลป์พายัพใช่ไหมฮะก็เลยแบบ ดนตรีไม่เรียนที่อื่นเพราะว่า รักที่นี่มาก
รักที่นี่อ่า
ก็เลย ไปเรียนที่ธุรกิจบัณฑิตคณะนิเทศศาสตร์
เอาไปเรียนนิเทศอืม
ครับผมเรียนได้ ปีหนึ่งไม่ได้รับงานเลยไม่ได้รับงานเลยเสียดายตังค์มาก
อืม
พอเข้าเทอมปีที่สองเริ่มที่จะรับงาน
ก็เลยไม่เรียนเรียนไหม
พอเริ่มที่รับงานงานเยอะจัดอีกเอาไม่มีเวลาไปเรียนเอา drop ไปอีกไม่จบสักที
อ๋อ
ครับผมแล้วก็ไปสมัครเรียนที่ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเรียนทางไปรษณีย์
อ่าทางอืม ค่ะ
โอ้โหขนาดไปเรียนยังไม่รอดเลยนะไปรษณีย์คงจะรอดครับก็ ไม่จบอีก นะครับ
ก็คือยังรับงานอยู่
เขาส่งหนังสือให้ก็เอาไว้หนุนนอน
ก็ไม่อ่านเหรอ <laughs> แล้วทำอะไรบ้างเนี่ยแล้วทำอะไรบ้าง
ก็หลังจากนั้นคือเท่ก็ เริ่มรับงานใช่ไหมฮะก็เริ่มมีงาน ร้องเพลงพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
คืองานประปรายอะไรพิธีอ๋อพิธีกรด้วย
ครับผมพิธีกรตามงานแต่งงานต่างๆครับแล้วก็
อ๋อ อ่าเพราะว่าคุยเก่งเขาเริ่มคุยเก่ง
หลังจากนั้นก็
มาเห็นข่าวเท่อีกทีนึงก็คือแต่งงานมีครอบครัวใช่ไหมคะ
ตอนนั้นคือไปอยู่แกรมมี่ครับอยู่แกรมมี่แล้วก็
อืม
หลังจากนั้นก็ออกมา RS ไป Warner ไป Warner เสร็จปุ๊บก็เนี่ย แต่งงาน ครับ
ก็เจอแฟนแล้วก็แต่งงาน
ครับ
อืม
มันเป็นความที่
ลงตัวพอดีนะชีวิต
ใช่ครับก็
อืม
มีความรู้สึกว่าน่าจะมีครอบครัวได้แล้ว
อืม
ครับผม
ค่ะแล้วช่วงที่เราห่างหายไปเนี่ยเวลาที่เรากลับมาทำงานอีกทีหรือว่าขึ้นคอนเสิร์ตอีกทีเนี่ย
ครับ
มันรู้สึกแบบกระหายไหม
อยากที่จะเล่นครับอยากที่จะเล่นณปัจจุบันนิเทศ
อืม
ไปใช้วง backup ร่วมกับพี่ไทยธนาวุฒิ
อ๋อ
ครับเป็น backup วงเดียวกันคือเราเห็นฝีไม้ลายมือการเล่นของพี่ๆกลุ่มนี้แล้วเรามีความรู้สึกว่าเอ้ย สนุกดี
อืม
ก็เลยมารวมวงใหม่ทีนี้คือไม่ได้รับงานเดี่ยวเป็น backing track น้อยมากก็คือแบบไปกับวงสนุกดี
อ๋อก็เล่นสดเลยอืม
ครับแล้วก็ จากการที่เทพไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ๆมานานแล้วก็มีโอกาสได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับ คาราบาว 25 ปีคาราบาวของ
อืมอืม อืม
ก็จัดโดยพี่ทิวาสารจุทะ
อ๋อพิธีวาอ่า
พี่วาเขาจัด คอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาแต่ก่อนหน้านั้นมีอัลบั้มหนึ่งที่พี่วาแต่งเพลงให้พี่แอดร้องทั้งหมดคือซึมเศร้าเหงาแฮงเท่ก็เหมือนกับเป็นทีมงานในนั้นคือเป็น
อืมอืมอืม
คิดลายประสาน
อ๋อ
ให้
อ่าอ่าก็มีส่วนไปช่วยเบื้องหลังด้วย
ครับช่วย ครับผมคิดลายประสานให้ทั้งหมดแล้วก็เป็นคอรัสให้ด้วยนะครับแล้วก็เอาทรัมเป็ตซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่เราไม่ได้เล่นมานานมาก
ค่ะ อืม ชิ้นแรกเลย
เอาไปเล่น
โอ้โห
ก็เลย กลายเป็นเอาทรัมเป็ตกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะ 25 ปีคาราบาวเท่ก็ขึ้นไปร้องเพลงขี้เมาใจดีแล้วก็เอาทรัมเป็ตไปเล่นให้อย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ อืมอืมแล้วนี่พี่วินิตเขาจะจัดคาราบาวเนี่ยเดี๋ยวไปช่วยเขาดิ
ครับ <laughs> ยังแซวกันอยู่ทุกวันนี้ยังเจอฮะยังเจอเตะฟุตบอลด้วยกันอยู่นะฮะ
ยังเจอไหมยังเจอกับพี่วินิตไหม อ๋อใช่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 
แกก็ทวงซีดีเพลงโกหกหน้าตายบอกว่าเอามาให้หน่อยสิเซ็นมาด้วยพี่อยากได้
เออเออ อ๋ออ๋อ อ๋
แล้วเท่ก็บอก
ทุกวันนี้แสดงว่ายังเล่นฟุตบอลอยู่เหรอ
เล่นอยู่เล่นอยู่ครับ
อ๋อเหรอเล่นกับทีมไหนอะ
เท่เล่นกับนักมวยส่วนใหญ่ครับ
อ๋อเหรอ
เล่นฟุตบอลกับนักมวย
เออ
ครับผม
นี่แสดงว่าชอบกีฬาเหมือนกันนะ
เล่นกับสมรักคำสิงห์มนัสบุญจำนงวรพจน์เพิ่งได้เหรียญทองกลับมา
อ๋ออ๋อ อ๋อ เพิ่งได้เหรียญมาอ่า คือยังไงมันเป็น
สุริยาประสาทหินพิมายเขาทรายกาแล็กซี่
อืม อ๋อเหรอเป็นทีมฟุตบอลเหรอ
เมืองชัยกิติเกษม
อันนี้นี่นักมวยทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ครับแล้ว
แล้วทำไมเขาไม่เล่นฟุตบอลกันน่ะ
ใครจะกล้ามีเรื่องกับผม
เออไม่มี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 
<laughs> ครับก็คือเวลาไปเตะฟุตบอล
อะไรที่พี่พูดผิดไปก็อย่าเอาเรื่องพี่
<laughs> ก็คือลักษณะนี้ครับเวลาที่เล่นฟุตบอลเนี่ยก็ในกลุ่มดาราด้วยกันเนี่ยก็จะมีอย่างแจ๊บเพนเพชร
ค่ะ อ๋อยังเล่นอยู่
โด่งสิทธิพรอย่างนี้นะฮะคือเท่ก็จะเอาดารามารวมกับนักมวย
อ
นักกีฬาฮิปปี้สิงห์มันนีอะไรเงี้ยก็คือแบบว่า
ื มอืม
เหมือนกับเราจะรวมสุดยอดของประเทศไทย
อืมอืม
ไว้ในทีมเรา นะครับถ้าอยากดูวัยรุ่น
อืม
ไปทางช่อง 3 หรือไปทางช่อง
อืมอืม
7 ดัชชี่แต่อยากดูระดับโลก
อืมอืมอืม ระดับโลกเอาระดับประเทศก่อนมะ
ระดับโลกไม่ถึงเขาทรายไงครับพี่
เอาระดับโลกเหรอ เอาระดับโลกโอเคโอเค
เขาทรายนี่เป็นแชมเปี้ยนโลก
โอเคได้เหรียญมาแล้วโอเคโอเคเข้าใจ
ใช่ไหมฮะ สมรักคำสิงห์ก็เหรียญทองโอลิมปิก
จ้า
ใช่ไหมฮะ
โอ้โหแหมนะรวบรวมระดับโลกไหม
อันนี้คือทีมระดับโลก
ระดับโลกโอเคแหม
อันนี้ระดับโลก
เออ <laughs> แล้ว พอมาเป็นคุณพ่อที่คุณพ่อยังหนุ่มอยู่เลยลูกชายลูกสาวด้วย
ลูกสาว เกิด 14 ตุลาครับ
โอ้โหเป็นยังไงล่ะ
อนาคตจงใส่เป็นแกนนำม็อบไหนม็อบหนึ่งครับพี่
เออ แล้วเป็นคุณพ่อแบบไหน
ก็เลี้ยงลูกเองครับ
เออเลี้ยงยังไงฮะเป็นพ่อเป็นไงเลี้ยงยังไง
เลี้ยงลูกเอง คือ
เลี้ยงแบบทนุถนอมหรือว่าเลี้ยงแบบ
อ๋อไม่ครับเลี้ยงอุ้มลูกแบบเหมือนกับอุ้มลูกเหมือนนักกีฬา
ฮึบ อ๋อเหรอ
ครับคือเทพเวลาอุ้มลูกเปลี่ยนข้างให้นมอย่างเงี้ยนะฮะ
ให้นมให้นมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือกินนมแม่
อ๋อโอเคโอเค
กินนมแม่สมมติเราอุ้มออกมาปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนข้างกินข้างซ้ายมาข้างขวาเราก็จะแบบ
โอ้โห
รวดเร็ว นะครับก็คือแบบว่าก่อนที่จะออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะสอนวิธีอาบน้ำลูกนะครับ
สอนสอน อาบไหมอาบให้ไหม
อาบให้ครับ
โอ้น่ารักจริงๆอืม
อาบให้แล้วก็โกนหัว
อืม
โกนผมไฟ
นึกว่าทำให้เอง
วันที่โกนผมไฟเนี่ยคือ
อืม
ไปได้รับความกรุณาจากแม่ชีสันสนี
อ
ท่านืก็
ม ดูแลให้
ให้พาลูกไปแล้วท่านก็ขลิบเล็มให้นะครับกลับมาบ้านก็เท่ก็โกนเอง
อืมอืม โกนเองเลย
เอามีดโกนโกนปรากฏว่าที่โกนหนวดนะฮะ โกนโกนแล้วสงสารลูก
เฮ้ยคุณ จริงเหรอ คุณไม่เปลี่ยนไปมุกไปไม่ซื้ออันใหม่เหรอ
ซื้อใหม่ครับ
อ๋อซื้อใหม่ด้วยว่าโกนหนวดเสร็จไปโกนหัว
ไม่ใช่โกนให้ลูกพอโกนไปได้สักสองครั้งที่มีความรู้สึกว่า สงสารลูก ก็มานอนคิด มีวิธีไหนว่าที่จะโกนให้ลูกแบบไม่เจ็บ ลืมไปที่โกนหนวดไฟฟ้า จริงๆพี่เปิ้ล
เฮ้ยจริงเหรอ
ที่โกนหนวดไฟฟ้าคุณผู้ชมครับ คือถ้าไม่คิดมากนะครับบางคนชอบบอกว่า โบราณเขาถือ
เออมันจะตึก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 
ไม่ฮะเขาบอกว่าโบราณถือแบบไม่ต้องใช้มีดโกนจริงๆในการโกนเพราะว่าโบราณถือเทพบอกว่าโบราณถือเพราะโบราณไม่มี
อืมอืม
ที่โกนหนวดไฟฟ้า ถ้าโบราณมีที่โกนหนวดไฟฟ้าโบราณก็ต้องใช้ที่โกนหนวดไฟฟ้า
อ๋อคุณก็เลยใช้ที่โกนหนวดไฟฟ้าโกนให้ลูก
คือที่โกนหนวดเนี่ย ใช้มาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเท่
อืม
นะฮะคุณพ่อเสียไปแล้วเนี่ยทุกวันนี้เท่ยังเอาที่โกนหนวดของพ่อเนี่ยมาใช้เพราะว่าจะได้คิดถึ
เปลี่ยนใบมีดนะ
งพ่อไม่ทำความสะอาดสิครับพี่
อืม เอาทำความสะอาดเฉยๆเอามันเป็นไฟฟ้าเออใช่ใช่ใช่เออ
มันเป็นไฟฟ้านี่พี่เอาออกได้ใช่ไหมฮะแล้วมันมีใบมีดอยู่ข้างในแล้ว
อืม
มีตะข่ายปิดอยู่แล้วเนี่ยใบมีดไม่โดนหัวลูกเราแน่เราก็เลยบอกว่า
อืม
พรุ่งนี้เช้าคือเลิกเนี่ยแม่ชีเขาคลิปไปเรียบร้อยแล้วแต่ทีเนี้ยเลิกสะดวกของพ่อละพ่อโกนให้
อืม
ก็เอาเนี่ยที่โกนหนวดของเราเนี่ยทำความสะอาดอย่างดีเช็ดแอลกอฮอล์แล้วก็โกนให้ลูกลูกหลับได้ด้วยครับเพลิน
นี่ เออนี่เขา <laughs> แล้ว
เก๋ครับให้บอกได้เลย
แล้วยังไงโกน
อย่าไปใช้มีดโกนสงสารเด็ก
นี่คุณโกนแล้วยังไง ถูกต้องไม่มีแผลเผลอ
ไม่มีครับไม่มีแผลเลย
อ๋อแล้วภรรยาช่วยดูแลมั้ยเขาเสียวไหมนั่นน่ะ
เขากลัวครับตอนแรกเขากลัวตอนใช้ใบมีดแต่พอใช้เป็นที่โกนหนวดไฟฟ้าเนี่ยสบายใจเฉิบ
เออเป็นพี่พี่ก็กลัว อืม
ไม่มีแผล เป็นเด็กคนแรกที่โกนหัวไม่มีแผลเลย
อืมนะคะถือว่าเป็นคุณพ่อที่น่ารักมากๆเลยแล้วอย่างนี้จะออกอัลบั้มหรือจะทำงานชุดใหม่ๆนี่จะมีเวลาไหมเนี่ยติดลูกไหม
ครับ ติดพอสมควรครับติดพอสมควรครับก็เล่นเล่นกับลูกทุกวันเวลาจะออกไปร้องเพลงไปอะไรอย่างนี้ก็จะ
อืม อืม แล้วร้องเพลงอะไรให้ลูกฟัง
เล่นกับเขาก่อน บัวขาวอ่ะ
เหรอ เหรอเออ
เพราะว่าตอนที่เขาอยู่ในท้องเขาก็ร้องเพลงบัวขาวให้ฟังไม่รู้จะร้องเพลงอะไรครับร้องเพลงบัวขาวร้องเพลงเราเจริญศรี
อ๋อเหรอ
พี่เพิ่งรู้จักไหมฮะ
รู้จัก
ครับก็ร้องเพลงแบบนี้ให้ฟังเพราะว่าเขาจะได้มีความเป็น
กุลสตรี
กุลสตรีแล้วก็เป็น
อืม
นิ่มนวล
อ่า
ครับ
นะคะก็ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยถึงวันว่างวันสบายๆดูซิว่าผู้ชายที่ชื่อเท่ห์อุเทนทำอะไรบ้างนอกจากเตะฟุตบอล
ครับ
เผื่อจะทำอาหารนะ
ครับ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 
เออโอเคโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกัน